เปิดร้านหรือยังครับเนี่ย
ยังครับ เดี๋ยว 3 วินาทีจะเปิดครับ
อ๋อ 3 วินาทีเลย โอเค โอเค โอ้โห ไม่พูดแล้วครับเนี่ยพ่อค้า พ่อค้าครับ
ร้านวินวินเปิดแล้วครับ มีทุกรสเลย
อ้าว มีทุกรส ขายอะไร ขายอะไร ยังไม่ได้บอกเลย ขายอะไรเนี่ย
ขายองุ่นแล้ว แล้วสับปะรดแล้ว แล้วบลูเบอร์รี่ แล้วรสส้ม แล้วแอปเปิ้ล แล้วเฉาก๊วยครับ มีทุกรสเลยครับ
มีทุกรสอะไร เป็นรสอะไรอ่ะ ขายอะไร มันมีรสด้วยอ่ะ
ขายส้ม
ขายผลไม้หรือว่าขายเค้กหรือว่าขายไอศกรีมหรือว่าขายอะไรลูก
ขายไอติมส้มหน่อยครับ
อ๋อ ขายไอติม อ้าว เดี๋ยวก่อนสิ ลูกค้า ลูกค้าขอซื้อเองสิ อ้าว แม่อยากจะกินไอศกรีมรสบลูเบอร์รี่
เอาบลูเบอร์รี่ เอาไปเลย
โอ้ย <laughs> เอาโยนให้ลูกค้าไม่ได้ครับ พ่อค้าต้องเอาให้ลูกค้าดีๆ เอาวาง วางให้ลูกค้าดีๆ วางมา โอเคครับ ราคากี่บาทครับเนี่ย บลูเบอร์รี่เนี่ย
1 บาท
เอา 1 บาท ได้ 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 เดี๋ยวเอาเงินให้ 1 บาท 1 บาท หมายเลข 1 เอาไปเลย
โอเคครับ
1 บาทเก็บเงินครับ อ้าว กินก่อน กินก่อน อร่อยมากเลย บลูเบอร์รี่รสชาติเป็นอย่างไรนะเนี่ย
อร่อยครับ
อร่อย ต่อไปลูกค้าจะมาซื้อใหม่ครับ ขอซื้อไอศกรีมรสไพน์แอปเปิลครับ ไพน์แอปเปิล
เอาไป
ไพน์แอปเปิลคืออะไรครับ
คือสับปะรดครับ
โอเค
เอาไปเลยครับ
ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
100
ว้าย ทำไมสับปะรดมันแพงจัง มันหน้าร้อนสับปะรดมันแพงเหรอ สับปะรดมันราคาแพง 100 ก็เอาไปเลยครับ 100 บาทครับเนี่ย ต่อไปครับ แม่ก็อยากจะกินไอศกรีมรสแอปเปิล
นี่ไงแอป
กรีนแอปเปิล
นี่ครับ
อ้าว แอปเปิลมีสองลูก เอาอย่าโยน พ่อค้า พ่อค้าชอบโยนของให้ลูกค้าไม่ดีเลย เอาให้ดีๆ ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ราคาเท่าไหร่ครับแอปเปิล
2 บาท
ทำไมแอปเปิลมันถูกจัง 2 บาท เดี๋ยวหาเงินให้ก่อนนะครับ
นี่ไงสอง
2 บาทไหนครับ 2 บาทไม่มีเลขสอง
นี่ไงสอง
ไหนเลขสองเหรอครับ
นี่ครับ นี่ครับ
ได้เลย ได้เลย 2 บาทครับ โอเค
โอเคครับ
และ ขอซื้อไอศกรีมรส orange orange
นี่ครับ
Orange คืออะไร อ้าว อย่าโยน เอาให้ลูกค้าดีๆ ใหม่ ให้ใหม่ พ่อค้าต้องมีมารยาทนะครับ รส orange Orange คืออะไรลูก
คือส้ม
มา ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาเท่า
ราคาเท่าไหร่ ต้องบอกราคาถึงจะจ่ายเงินน่ะ
20 บาท
อ่ะ 20 บาท ส้ม ส้ม ส้มราคากลางๆ 20 บาท 20 เอา 10 สองครั้งได้ไหม 10 สองครั้งคือเท่าไหร่ 10 แล้วก็สองครั้งก็คือ
21
โอ้ 20 สิ ไม่ใช่ 21 20 เอาไปเลยครับ 20 บาทครับ และเหลืออะไรครับพ่อค้า ตอนนี้ขายหมดหรือยัง
ยังครับ
ยังเหรอครับ อ้าว ตอนนี้เหลือ grape อยากกินไอศกรีม ไอศกรีมรสองุ่นครับ
ครับ เอา
รสองุ่น เหลือ เอาให้ดีๆ นะครับ เอ้า นิสัยไม่ดี พ่อค้า เอาใหม่ เอาให้ลูกค้าใหม่เลย ให้ลูกค้าดีๆ ถึงจะให้เงิน ไม่งั้นไม่ให้เงินนะ ไม่งั้นไม่ให้เงินนะครับ
ครับ
โอเค พ่อค้าต้องมีมารยาทกว่านี้นะครับ กี่บาทครับ องุ่นนะครับ องุ่นกี่บาทครับ คิดดีๆ ครับ องุ่นอะแพงไม่แพง จะได้กำไรไหม กี่บาทครับ
4 ครับ
4 บาท โอเค โอเค 4 บาท 4 เอาไปสองก่อน ยังไม่ครบ สอง
สอง
แล้วก็สาม สาม
สองสาม
สาม สอง สาม แล้วก็สี่ รวมเป็น 4 บาทนะครับ
ครับ
โอเค ครบไหมครับพ่อค้า
ยัง
เหลืออะไรครับ เหลืออะไรที่ยังไม่หมด
เฉาก๊วย
เฉาก๊วยขายกี่บาทครับเนี่ย เหลืออันเดียวเนี่ยลูก
1 บาท
โอเค 1 บาท เอ้า ตังค์ 1 บาทหมดแล้วเนี่ย ไม่มีตังค์ 1 บาท
เอา 5
โอ้ นี่ไง 1 บาทมี 1 บาทครับ โอเค พ่อค้าปิดร้านได้ เพราะว่าขายของหมดแล้ว ขอเฉาก๊วยมาด้วยครับ อ้าว ปิดร้าน ปิดร้าน เก็บเงินด้วยนะครับ เอาไปฝากธนาคารนะครับ
ครับ
ได้ไหม
ได้ครับ
โอเคครับผม
เดี๋ยวเอาเค้กมาให้ครับ
ครับผม